มีไหมคราบไขหรือว่าสนิมอะสนิมเคยมีไหมพระบรรดาพวกพวกที่เอามาขายไล่ขายกันมีไหมมีสนิมไหมสนิมสวยๆมีไหมฮะมีไหมฮะสนิมสวยๆเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะแป๊บนึงนะอ่าต่อนะครับอันนี้ เคยไหมครับเนี่ยลักษณะพระแท้ๆอย่างเงี้ยมีไหมครับเนี่ยไขอย่างเงี้ยเคยมีไหมเคยมีใครเพื่อนๆมาให้แนะนำไหมฮะตลอดสิบหรือสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะมีไหมไขอย่างเงี้ยแล้วมีทองผสมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแก่ทองเนี้ยเคยมีไหมพระลักษณะอย่างเงี้ย ส่วนมากจะสังเกตดูพระคนขายคุณไปดูคลิปเก่าๆได้เลยฮะจะตึงตึงคมคม ลักษณะเนื้อพระแบบเนี้ยความยุบย่นย่อความแห้งเหี่ยวเนี่ยความแห้งด้านของโลหะแบบเนี้ยความเป็นสนิมอย่างเนี้ยไม่มีเลยนะฮะคือสอนแย้งกับความเป็นจริงหมดที่ผมจะพูดอะคือความเป็น สอนย้อนแย้งความเป็นจริงหมดเข้าใจไหมฮะเพราะพระเก่าอายุร้อยกว่าปีเนี่ย ความฟังดีๆนะฮะฟังดีๆเขาเรียกภูมิคุ้มกันในองค์พระเนี่ยก็คือโลหะเนี่ยไอตัวสังกะสีกับนิกเกิลเนี่ยที่มันคุมสนิมเนี่ย คุมควบคุมการการเกิดสนิมเนี่ยมันเสื่อมมันเลยเกิดสนิมเข้าใจไหมฮะพระอายุอายุเป็นร้อยปีเนี่ยมันเลยเกิดความเสื่อมนึกออกไหมฮะ แล้วพระที่ก็มาไล่กันเนี่ยเป็นพระฉีดพระโลหะมันยังไม่ถึงร้อยกว่าปีมันถึงไม่เป็นสนิมไงเข้าใจไหมฮะมันถึงไม่เป็นสนิมเคยเห็นไหมพระบรรดากลุ่มค้าขายพระเนี่ยองค์ละสิบกว่าล้านเนี่ยมีไหมฮะเนี่ยคราบไขอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยสนิมเขียวอย่างเงี้ยมีไหมเนี่ยมีไหมสนิมเขียวคราบไขเนี่ยเป็นสนิมเป็นไขอย่างเงี้ยมีไหมฮะเป็นสนิมสนิมเป็นไขพร้อมกันเนี่ยกลับขึ้นมาจากคาร์บอนเนี่ยมีไหมฮะ มันเกิดได้สองอย่างเกิดจากความชื้นชื้นแล้วเกิดจากมูลงัวที่ทาหนาออกมาเข้าใจไหมฮะทาหนาออกมามูลงัวบางครั้งเหมือนคุณเพาะเห็ดอ่ะเหมือนกันบางครั้งมันก็ขึ้นเกิดราขึ้นมานึกออกไหมเป็นไขอาจจะเป็นไขจากมูลงัวที่ทาก็ได้มันเป็นไปได้หมดนึกออกไหมฮะเข้าใจไหมฮะสันนิษฐานเอาเนาะนึกออกไหมฮะแต่พระเก่าๆอ่ะจะมีไขและมีสนิมยังไงก็ต้องเป็นสนิมพระอายุร้อยกว่าปีนึกออกไหมพระที่ไม่เป็นสนิมตึงตึงคมคมตำหนิขาซ้ายตำหนิขาขาขวานึกออกไหมเออ เออซอกรักแร้ต้องคมคม มาทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับถ้าไม่มีความรู้อย่าเสอะแนะนำนะฮะแล้วเสือกอ้างอาจารย์ อาจารย์สอนอีกบอกอาจารย์ผมสอนมาต้องคมคม อาจารย์มึงสอนผิดทางแล้วลงคลองแล้วนึกออกไหม พระร้อยกว่าปี ความคุ้มกันมันเสื่อมนึกออกไหมฮะ โลหะที่คุ้มกันมันน่ะคือการเกิดสนิมมันเสื่อมเข้าใจไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสังกะสีหรือนิกเกิลเนี่ยมันเสื่อมเข้าใจไหมฮะมันถึงเป็นสนิมเหมือนคุณอายุร้อยกว่าปีเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณน่ะยังเสื่อมเลยมันจะมาตึงมาคมได้ยังไงเข้าใจไหมฮะมันจะตึงมาคมได้ไงมันก็ต้องเกิด เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นคนมีอายุอ่ะกระดูกผุกร่อนเกิดป่วยได้ง่ายขึ้นเข้าใจไหมฮะแล้วดูหน้าพระเคยมีไหมอย่างเงี้ยแนะนำอย่างเงี้ยมีไหมฮะเนี่ยเป็นสนิมแบบเนี้ยเคยไหมเคยแนะนำกันไหมแนะนำแต่ผิด ลงคลองกันหมดเลยเพิ่งมาเนี่ยเริ่มแล้วผมก็ดีใจตรงที่ว่าเออเริ่มเอามาขายกันแล้วทุกวันนี้เริ่มมีคนนำพระแบบนี้มาขายแล้วออกมาขายแล้วเนี่ยคือพระแท้ลักษณะพระแท้เห็นไหมต้องมีสนิมมีคราบไขอายุร้อยกว่าปีอ่ะ ยังไงมันก็มีความเสื่อมเข้าใจไหมฮะยังไงมันก็ต้องเกิดสนิมคุณไปดูเหล็กที่บ้านคุณก็ได้ดูสังกะสีที่บ้านก็ได้ดูไปดูสังกะสีที่บ้านก็ได้ยังไม่ถึงร้อยกว่าปีเลยเห็นไหมยังเกิดสนิมเลยสนิมดำสนิมอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูนะฮะฝึกสังเกตนะฮะอย่าเชื่ออย่างเดียวนะฮะ ดูคนเขาพูดอะไรเนี่ยใช้ปัญญานำด้วยมีสติมีสติให้เกิดสมาธิเกิดสมาธิเกิดปัญญาพิจารณา ครับสวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งแล้วครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับอย่างที่บอกนะครับในตำราหลวงพ่อเงินเนี่ยมีเพิ่งสร้างประมาณแค่สี่สิบกว่าปีแต่หลวงพ่อเงินนั้นน่ะ มีอายุการสร้างมาร้อยกว่าปีเพราะฉะนั้นยังมีพระที่เรายังไม่เห็นยังมีพระที่นอกตำราหรือว่าเนื้อโลหะผสมเนี่ยนอกตำราอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไปทางแก่ทองคำหรือว่า เนื้อแก่เงินหรือว่าเนื้อเงินหรือว่าเนื้อแก่นาคหรือว่าเนื้อทองเหลืองหรือว่าเนื้อ ผสมโลหะเจ็ดชนิดสัตตะโลหะหรือว่าเนื้อนวะเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับยังมี เนื้อโลหะอีกหลายชนิดแต่สิ่งสำคัญที่จะดูว่าแท้หรือเก๊นั้นนะ เราต้องต้องดูที่ความเก่าเราต้องเราต้องมีความเข้าใจตามหลักโลหะวิทยานะเราต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์มาจับก็คือความซับซ้อนหรือว่าซ้อนทับของโลหะนะแล้วก็สนิมเก๊หรือสนิมเทียมอย่างเงี้ยครับเราถึงจะดูได้นะครับเราต้องต้องมีความเข้าใจในโครงสร้างของโลหะโบราณทั้งหมดนะฮะดูธรรมชาติของความเก่าให้เป็นนะครับแล้วเราจะได้เองแล้วก็ไม่ยากกว่าที่คิดแต่ต้อง ใช้เวลาในการทำความเข้าใจไปนะครับวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรบ้างก็จะพูดสองเรื่องก็คือหนึ่งเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูคลิปของลักษณะของการ ปลอมปลอมเนื้อทองเหลืองเป็นเป็นเนื้อแก่ทองคำกับเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้อสำริดนะฮะแล้วก็เรื่องของรอยหินเจียนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆควรจะรู้นะครับลักษณะของที่รอยตะไบ แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รอยตะไบแต่เป็นลักษณะของหินเจียยุคใหม่ที่ปลอมเป็นเหมือนรอยตะไบอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจไปด้วยซึ่งจะแยกแยกแยกง่ายแยกแยกได้ง่ายนะฮะในการดูพระหล่อโบราณลักษณะลักษณะอย่างเงี้ยต้องวางเลยนะฮะลักษณะนี้เป็น รอยตะไบเก่าอย่างเงี้ยฮะลักษณะอย่างนี้เป็นของหินเจียอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้แยกง่ายต่อการต่อการดูพระนะครับแล้วเรื่องที่สองก็คือ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันให้ เอฟ ซี ฝึกสายตากันที่มีเพื่อนๆส่งพระมาให้ทางบ้าน เอฟ ซี ส่งพระมาให้ทางบ้านนะฮะ ผมจะเพื่อนๆได้ดู เพื่อนๆพิมพ์เอาจะพิมพ์หนึ่งแท้พิมพ์สองเก๊ก็ได้แต่ผมจะไม่บอกนะแล้วก็ผมจะทำเป็นสอง อี พี อี พี ที่สามถึงมาสรุปกันว่าลักษณะพระต่างๆเนี่ยจะแท้หรือเก๊เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี ที่สาม อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองผมจะให้ดูจอบเล็กจอบใหญ่และ อี พี ที่สองเนี่ยจะให้ดูพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตาโดยที่ผมจะให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูบ้างนะฮะผมจะยังไม่บอกว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะเป็นพระ เอฟ ซี ส่งมาทางบ้านนะฮะแต่ ให้นิยามไว้นิดนึงว่าคือทางพระชุดนี้เป็นผ่านการตรวจมาแล้วจากจากอ่าอ่าเขาเรียกอะไรแฟนแฟนแฟนเพจได้ตรวจสอบไม่ใช่แฟนเพจเขาเรียกว่าอ่า คนที่ได้รับการยอมรับแล้วกันใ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 นวงการพระนะเขาส่งไปให้ตรวจแล้วแล้วเขาตีว่าแท้แต่เดี๋ยวมาดูว่าเพจเราตีแท้หรือเก๊นะฮะเขาเขามีเพจที่ตีแท้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวลองมาดูว่าเพจเราจะนิยามอย่างไรบ้างแต่ต้องไปดู อี พี ที่สามนะฮะไม่ใช่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง นี้นะครับยังยังไม่มีคำตอบให้นะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวต่อนะครับเดี๋ยวจะให้ดูคลิปก่อนนะครับอันนี้คลิปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปลักษณะของการปลอมผิวฮะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำการเปลี่ยนผิวพระให้ดูสองผิวนะครับ จะเปลี่ยนเป็นผิว เนื้อแกะทองคำกับผิวนวะกับดำนะครับ เดี๋ยวจะทำผิวเนื้อแกะทองคำให้ดูก่อนนะครับ องค์ต้นแบบนะครับเป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับแช่ทิ้งไว้ในน้ำยาทำผิวทองนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับ เมื่อครบสองชั่วโมงนะครับผิวพระจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อแกะทองคำนะครับ เดี๋ยวให้ดู องค์ใกล้ๆนะครับ นะครับผิวจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแกะทองนะครับจากนั้นดำไดเป่าผมนะครับเป่าให้แห้งผึ่งลมไว้นะครับ พระก็จะออกมาเป็นผิวสวยนะเป็นเนื้อแกะทองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อ นวะกับดำนะครับ เดี๋ยวใช้องค์ต้นแบบ เป็นพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับสังเกตดูขอบฐานถ้าเห็นอย่างนี้ไม่ต้องส่องนะครับเป็นรอยหินเจียขัดนะครับ นะครับเป็นรอยหินเจียขัด ถ้าเห็นอย่างนี้วางเลยนะครับ ใต้ฐานพระก็เหมือนกันนะครับจะเป็นรอยหินเจียนะครับเดี๋ยวแช่ทิ้งไว้นะครับประมาณห้าชั่วโมงเพื่อทำผิว ผิวดำหรือนวะกับดำนะครับ เดี๋ยวเมื่อครบห้าชั่วโมงแล้วนะครับเรามาดูกัน ตอนนี้ครบห้าชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาดูผิวพระกันนะครับจากเนื้อทองเหลืองนะครับ สังเกตดูนะครับผิวพระเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับ หรือเป็นเนื้อนวะกับดำนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูแคบๆใกล้ๆนะครับ นะฮะ นำไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งนะครับแล้วก็ขัดด้วยผ้าซามัวนะครับตีแปรงอีกสักพักหนึ่งนะครับผิวก็จะเกิดเป็นคล้ายๆปีกแมลงทับนะครับเป็นเนื้อนวะกับดำนะครับ คนปลอมผิวนี้ส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้เหรียญเกจินะครับเพื่อให้ คล้ายๆเป็นเหรียญลมดำหรือเหรียญนวะนั่นเองนะครับ แต่พระทำผิวเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเรา ศึกษาเรื่องโครงสร้างของโลหะนะครับหรือ ใช้หลักของโลหะวิทยา มาช่วยในการศึกษาเนี่ยเราสามารถแยกแยะได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับลองไปย้อนดูคลิปของอาจารย์คิมก็ได้นะครับเรื่องหลักโลหะวิทยากับโครงสร้างของพระหล่อโบราณของเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาถอดพิมพ์พระให้ดูนะครับในเรื่องของการปลอมพระในรูปแบบของการถอดพิมพ์พระนะครับ นะครับ จากเนื้อทองเหลืองธรรมดานะครับ เรานำไปเลี่ยมกรอบเงินหรือ กรอบทองไมคอนนะครับพระจะดูสวยงามแล้วก็มีราคาขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องพระปลอมผิวนะครับศึกษาตามหลักโลหะวิทยานี่แยกออกแน่นอนนะครับระหว่างมนุษย์ทำ กับ
มาศึกษาร่วมกันต่อนะครับ
ผิวธรรมชาติ
อย่างที่บอกนะครับ ว่าชุดที่แล้วคลิปที่แล้วผมได้บอกเลยนะตอนแรกว่าผมว่าจะจะทำแล้วมาเฉลยให้ แต่นี่ผมว่าเดี๋ยวรอนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวเรามาเล่นเกมด้วยกันดีกว่า วันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดู พระ เอฟ ซี ทางบ้านส่งมาให้นะครับ แต่วันนี้จะให้ดูจอบเล็กแล้วก็ จอบใหญ่ แล้วก็ อี พี ที่สองเนี่ยผมจะทำเป็นสาม อี พี อี พี ที่สองจะดูพิมพ์นิยม แล้วก็พิมพ์ขี้ตา แล้ว อี พี ที่ อี พี ที่สามผมจะมาเฉลยให้นะครับลองลองมาลองมาดูซิว่าเพื่อนๆก็ลองพิมพ์แล้วคอมเมนต์มาดูที่ว่า อ่าเป็นอ่าพิมพ์ข้อที่หนึ่ง A แท้สองอ่าพิมพ์ B เก๊แท้เก๊แล้วแต่เพื่อนๆจะพิมพ์เราจะพิมพ์หนึ่งแท้ก็ได้พิมพ์สองเก๊ก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมดูเดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี เพื่อนๆทางบ้านนะครับลองมาดูกันก่อนนะฮะว่าแต่ละองค์เนี่ยแท้หรือเก๊นะฮะเดี๋ยวทำเป็นอ่าสาม อี พี นะฮะคลิปนี้นะครับ โอเคนะมาดูร่วมกันเลยนะครับอ่าผมใส่มาโครให้ละ นะครับเรามาดูกันอ่า ดูซิ จอบ พิมพ์จอบเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว อี พี ที่สามผมจะมาขยี้ให้นะครับ นะฮะ ยังไงบ้างเพื่อนๆลองดูถ้าเจอความซับซ้อนโลหะแบบนี้ นะฮะ แท้ไม่แท้ความซับซ้อนโลหะแบบนี้นะฮะ เจอพระลักษณะอย่างเนี้ยถ้าเจอพระลักษณะอย่างเนี้ยเพื่อนๆลองดูซิว่าแท้ไหมเนี่ย มีหูดมีอะไรด้วยความเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแท้ไม่แท้เพื่อนๆลองดูนะ นะครับลองดู นะครับ ลองดูนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ พระพระเดี๋ยวนี้มีมีทั้งพระแท้และพระเก๊พระเก๊เขาก็เลียนแบบ ได้เหมือนพระแท้นะฮะเขาก็เลียนแบบได้เหมือนได้เหมือนพระแท้นะครับเพื่อนๆลองดูไปนะครับ ดูไป นะครับ ดูลักษณะไปนะครับ คืออันดับแรกต้องขอบคุณน้องชายด้วยนะฮะเมื่อกี้เขาปลอมปลอมให้ดูนะฮะปลอมอ่าเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้อทองคำแล้วก็ เนื้ออ่าทองเหลืองเป็นเนื้อนวะนะฮะนวะกับดำนะฮะน้องชาย ทำเพจด้วยกันนะฮะเขาเป็นอีกหนึ่งทีมหนึ่งอีกหนึ่งคนที่เป็นทีมงานอยู่นะฮะก็ถือว่าถ้าเกิดเป็นพระหล่อโบราณในในสายตาผมนะ อ่ายืนยืนเลขเดียวฮะยืนเลขเดียวเลยนะฮะแล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งก็คือพี่พิทศักดิ์ พิทศักดิ์บุญหนุนนะฮะอีกท่านหนึ่งที่ว่าเป็นเป็นคอยให้ความรู้ในเพจเรานะฮะก็จะเป็นถือว่าเป็นทีมงานอีกท่านหนึ่งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะฮะเพราะฉะนั้นสองท่านนี้ผมพูดเสมอนะฮะ คุณไปอ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมนะฮะเวลาดูพระเสร็จแล้วเนี่ย เวลาผมลงคลิปเสร็จแล้วเนี่ยคุณไปอ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยฮะคุณจะได้ความรู้และมาถูกทางนะฮะเห็นไหมครับนี่ก็คือลักษณะรากผักชีนะฮะแต่ผมยังไม่บอกนะรากผักชีเก๊หรือแท้นะคุณพิจารณาเอานะฮะเนี่ยอันนี้ต่อต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ผมยังไม่เฉลยฮะผมคิดว่าผมเล่นเกมกับเพื่อนๆทางบ้านดีกว่าทำเป็นซีรีส์ไปดีกว่านะฮะตอนแรกก็เฉลยเลยตอนแรกว่าจะเฉลยให้เลยแต่นี้ดูแล้วอมลองมาดูซิว่า เอฟ ซี ทางบ้าน มีความเข้าใจในในโลหะตั้งแต่ผมแนะนำมาเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะฮะนะครับยังเข้าใจเหมือนเดิมไหมที่ส่งมาให้ผมเนี่ยส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมเริ่มเริ่มดีใจอย่างหนึ่งนะฮะผมเริ่มดีใจอย่างหนึ่งคือเห็น บรรดากลุ่มขายพระเริ่มเอาพระหลวงพ่อเงินยุคต้น ออกมาละก็มีทั้งแท้และปลอมเมื่อก่อนจะเน้นเหลืองอมเขียวอย่างเดียว เน้นพิมพ์ต้องชัดต้องคมเท่านั้นต้องต้องคมต้องชัดต้องคมตึงตึงตึงชัดชัดชัด อ่าตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มหายไปแล้วไอ้ตึงและชัดเนี่ยฮะแล้วก็ตำหนิซอกขาตำหนิซอกแขนอ่าเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มหายอ่ะเริ่มเข้ากีบเมฆแล้วตอนนี้นะครับก็ให้รู้ไว้ว่า ถ้าใครยังมาพูดพระรอโบราณเนี่ยต้องตึงตึงตึงคมคมคมเหลืองอมเขียวเท่านั้นอ่าตอนนี้ฐานเลยไอ้นี่ อ่าเขาเรียก หลอกลวงขั้นขั้นมหาโจรนะฮะต้องบอกไว้เลยนะฮะหรือว่าตำหนิอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะอ่าตัดขอบแท้อย่างนี้อย่างนี้อันนี้เป็นพระ พระพระเหรียญตัดนะฮะพูดถึงพระเหรียญตัดด้วยนะฮะพระพระพระปั๊มด้วยนะปั๊มร้อยองค์กับหรือว่าพระพระเหรียญด้วยนะฮะถ้ายังดูเรื่องของขอบตัดอยู่นะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก็ต้องกลับไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่บ้านนะฮะอย่า อย่ามาทำให้ แนะนำกันไปทางที่ผิดนะฮะอย่าแนะนำกันไปลงคลองนะฮะนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงนะฮะคุณอย่ามาขายความต่างแถวนี้นะฮะผมเชื่อว่าทุกวันนี้มันมีสื่อนะฮะทุกวันนี้มันมีสื่อนะฮะเขารู้กันอยู่นะฮะทุกวันนี้มันมีสื่ออยู่มันดูมันมันรู้กันอยู่นะฮะอย่าอย่าเอาอย่ามาขายความต่างนะฮะอย่ามาขายความต่างทั้งตัวขอบตัดนะฮะไอ้ส่วนไอ้เหลืองเหลืองอมเขียวแล้วก็ คมเท่านั้นน้ำหนักเท่านู้นน้ำหนักเท่านี้ช่างอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยความสูงเท่านู้นเท่านี้เนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยมาทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับนะฮะกลับไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่บ้านเลยนะฮะแนะนำก็แนะนำที่ผิดนะฮะถ้าเป็นอาจารย์มันต้องมีความรู้นะฮะถ้าจะมาแนะนำเขาจะจะอ้างตัวเป็นอาจารย์ต้องมีความรู้นะฮะทั้งหัวงอกและหัวดำนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะคือถ้าคุณเก่งจริงหรือว่าคุณมีคุณธรรมเนี่ยผมเคารพนะฮะตรงผมต้องบอกตรงนะแต่ถ้าคุณมาแนะนำในทางที่ผิดเพื่อจะขายพระของคุณอย่างเดียวเนี่ยพระของพวกคุณเนี่ยไปตรวจตามหลักโลหะวิทยาเนี่ยความเก่าเนี่ยความเก่าว่าได้อายุหรือไม่ได้อายุเนี่ยผมเชื่อว่าคุกรออยู่นะครับคุกรออยู่เพราะคุณนำข้อมูลอันเป็นเท็จเอามาลงในคอมนะฮะพระของพวกคุณยังไม่ถึงนะฮะเป็นพระฉีดนะฮะนะไอเหลืองอมเขียวเหลืองอมเขียวตึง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 มึงจะตึงไปถึงไหนคมคมมึงจะคมไปถึงไหนพระหล่อโบราณมันมีหุ่นเทียนฮะเออบอกอาจารย์ผมสอนมาอย่างนี้เลยครับต้องตึงต้องคม ผมเคยเคยเพื่อนๆเคยสังเกตดูไหม พระสมัยเล่นกันเมื่อสิบถึงสามสิบปีที่แล้วที่ผ่านมานะมีแค่เหลืองอมเขียวอย่างเดียวแล้วเคยเคยเห็นไหมพวกคาบไข่อย่างเงี้ยเคยมีไหมคาบไข่หรือว่าสนิมอะสนิมเคยมีไหมพระบรรดาพวกพวกที่เอามาขายไร้ขายกันมีไหมมีสนิมไหมสนิมสวยๆมีไหมฮะมีไหมฮะสนิมสวยๆเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะแป๊บนึงนะอ่าต่อนะครับอันนี้ เคยไหมครับเนี่ยลักษณะพระแท้ๆอย่างเงี้ยมีไหมครับเนี่ยไขอย่างเงี้ยเคยมีไหมเคยมีใครเพื่อนๆมาให้แนะนำไหมฮะตลอดสิบหรือสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะมีไหมไขอย่างเงี้ยแล้วมีทองผสมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแก่ทองเงี้ยเคยมีไหมพระลักษณะอย่างเงี้ย ส่วนมากจะสังเกตดูพระคนขายคุณไปดูคลิปเก่าๆได้เลยฮะจะตึงตึงคมคมลักษณะเนื้อพระแบบเนี้ยความยุบย่นย่อความแห้งเหี่ยวเนี่ยความแห้งด้านของโลหะแบบเนี้ยความเป็นสนิมอย่างเนี้ยไม่มีเลยนะฮะคือสอนแย้งกับความเป็นจริงหมดที่ผมจะพูดอะคือความเป็นสอนย้อนแย้งความเป็นจริงหมดเข้าใจไหมฮะเพราะพระเก่าอายุร้อยกว่าปีเนี่ย ความฟังดีๆนะฮะฟังดีๆเขาเรียกภูมิคุ้มกันในองค์พระเนี่ยก็คือโลหะเนี่ยไอตัวสังกะสีกับนิกเกิลเนี่ยที่มันคุมสนิมเนี่ย คุมควบคุมการการเกิดสนิมเนี่ยมันเสื่อมมันเลยเกิดสนิมเข้าใจไหมฮะพระอายุอายุไปร้อยปีเนี่ยมันเลยเกิดความเสื่อมนึกออกไหมฮะ แล้วพระที่ก็มาไล่กันเนี่ยเป็นพระฉีดพระโลหะมันยังไม่ถึงร้อยกว่าปีมันถึงไม่เป็นสนิมไงเข้าใจไหมฮะมันถึงไม่เป็นสนิมเคยเห็นไหมพระบรรดากลุ่มค้าขายพระเนี่ยองค์ละสิบกว่าล้านเนี่ยมีไหมฮะเนี่ยคาบไขอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยสนิมเขียวอย่างเงี้ยมีไหมเนี่ยมีไหมสนิมเขียวคาบไข่เนี่ยเป็นสนิมเป็นไขอย่างเงี้ยมีไหมฮะเป็นสนิมสนิมเป็นไขพร้อมกันเนี่ยกลับขึ้นมาจากคาร์บอนเนี่ยมีไหมฮะ มันเกิดได้สองอย่างเกิดจากความชื้นชื้นแล้วเกิดจากมูลงัวที่ทาหนาออกมาเข้าใจไหมฮะทาหนาออกมามูลงัวบางครั้งเหมือนคุณเพาะเห็ดอ่ะเหมือนกันบางครั้งมันก็ขึ้นเกิดราขึ้นมานึกออกไหมเป็นไขอาจจะเป็นไขจากมูลงัวที่ทาก็ได้มันเป็นไปได้หมดนึกออกไหมฮะเข้าใจไหมฮะสันนิษฐานเอาเนาะนึกออกไหมฮะแต่พระเก่าๆอ่ะจะมีไขและมีสนิมยังไงก็ต้องเป็นสนิมพระอายุร้อยกว่าปีนึกออกไหมพระที่ไม่เป็นสนิมตึงตึงคมคมตำหนิขาซ้ายตำหนิขาขาขวานึกออกไหมเออ เออซอกรักแร้ต้องคมคม มาทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับถ้าไม่มีความรู้อย่าสะเอะแนะนำนะฮะแล้วเสือกอ้างอาจารย์ อาจารย์สอนอีกบอกอาจารย์ผมสอนว่าต้องคมคม อาจารย์มึงสอนผิดทางแล้วลงคลองแล้วนึกออกไหม พระร้อยกว่าปี ความคุ้มกันมันเสื่อมนึกออกไหมฮะ โลหะที่คุ้มกันมันน่ะคือการเกิดสนิมมันเสื่อมเข้าใจไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสังกะสีหรือนิกเกิลเนี่ยมันเสื่อมเข้าใจไหมฮะมันถึงเป็นสนิมเหมือนคุณอายุร้อยกว่าปีเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณน่ะยังเสื่อมเลยมันจะมาตึงมาคมได้ยังไงเข้าใจไหมฮะมันจะตึงมาคมได้ไงมันก็ต้องเกิด เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นคนมีอายุอ่ะกระดูกผุกร่อนเกิดป่วยได้ง่ายขึ้นเข้าใจไหมฮะแล้วดูหน้าพระเคยมีไหมอย่างเงี้ยแนะนำอย่างเงี้ยมีไหมฮะเนี่ยเป็นสนิมแบบเนี้ยเคยไหมเคยแนะนำกันไหมแนะนำแต่ผิด ลงคลองกันหมดเลยเพิ่งมาเนี่ยเริ่มแล้วผมก็ดีใจตรงที่ว่าเออเริ่มเอามาขายกันแล้วทุกวันนี้เริ่มมีคนนำพระแบบนี้มาขายแล้วออกมาขายแล้วเนี่ยคือพระแท้ลักษณะพระแท้เห็นไหมต้องมีสนิมมีคราบไขอายุร้อยกว่าปีอ่ะ ยังไงมันก็มีความเสื่อมเข้าใจไหมฮะยังไงมันก็ต้องเกิดสนิมคุณไปดูเหล็กที่บ้านคุณก็ได้ดูสังกะสีที่บ้านก็ได้ดูไปดูสังกะสีที่บ้านก็ได้ยังไม่ถึงร้อยกว่าปีเลยเห็นไหมยังเกิดสนิมเลยสนิมดำสนิมอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูนะฮะฝึกสังเกตนะฮะอย่าเชื่ออย่างเดียวนะฮะ ดูคนเขาพูดอะไรเนี่ยใช้ปัญญานำด้วยมีสติมีสติให้เกิดสมาธิเกิดสมาธิเกิดปัญญาพิจารณาไปว่ามันพูดจริงไหมและสิ่งที่มันพูดกับสิ่งที่ทำเนี่ยมันตรงข้ามกันไหมหรือว่ามันพูดพูดอย่างไรมันทำอย่างนั้นนึกออกนึกออกไหมฮะต้องฝึกเพื่อนๆต้องสังเกตนะฮะฝึกสังเกตดูนะครับนะ อ่าฝึกสังเกตเนี่ยอย่างเงี้ยพระอย่างเงี้ยเคยมีใครเอามาแนะนำไหมเนี่ย เนี่ยหรือพระยุคต้นอย่างเงี้ยเนี่ยมีเคยไหมมีใครมาแนะนำไหมแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต้องมีสนิม โลหะร้อยกว่าปีอ่ะมันต้องมีสนิมเข้าใจไหมฮะเนี่ยต้องเกิดสนิมเนี่ยสนิมขุมลึกลงไปเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะบ่งบอกถึงอะไรแสดงว่ามีโลมีเหล็กมีเหล็กผสมด้วยถึงเป็นสนิมขุมสนิมดำแบบนี้นึกออกไหมเนี่ย ความซับซ้อนโลหะจะยิ่งเยอะนึกออกไหมหรือว่าจะเรียกเกณฑ์หรือว่าเรียกตามุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะได้หมดแต่ให้รู้เป็นพระแท้นะนะให้รู้เป็นพระแท้พระถึงยุคเป็นลักษณะอย่างนี้นึกออกไหมครับเนี่ยอย่างนี้เคยมีใครมาแนะนำไหมเนี่ย คราบไขต้องมีพระอายุร้อยกว่าปีสนิมต้องมีเนี่ยเห็นไหมทองแดงเป็นสนิมหยกอย่างเงี้ยเคยไหมฮะ มีแต่ตึงตึงคมคมมึงจะตึงจะคมไปถึงไหนฮะเออ ซอกขาต้องมีตำหนิอย่างนี้อย่างนี้มึงมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะฮะไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้เรื่องโลหะหลักโลหะวิทยาเนี่ยคุณไม่แนะนำเขาเนี่ยเพื่อจะการขายอย่างเดียวเนี่ยแล้วหลอกการขายอย่างเดียวค้าขายอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ค้าขายของเก๊เนี่ยมันเป็นบาปมากเข้าใจไหมแล้วบอกเป็นพระพระหลวงพ่อเงินมีแค่ร้อยกว่าองค์เนี่ยยิ่งบาปมหันต์เลยแล้วไอ้เนื้อ ทองเหลืองของคุณไอเนื้อแก่เหลืองอมเขียวของคุณเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยบอกว่าถ้ามีทองคำผสมเนี่ยเป็นของปลอมเนี่ยผมก็พูดเสมอเลยว่า เนื้อเหลืองอมเขียวยังไงก็ต้องมีทองคำประกอบนึกออกไหมมีทั้งทองคำทองแดงสังกะสีไอ้โทษทีทองแดงทองคำแล้วก็เงินถึงจะเป็นเหลืองอมเขียวนะฮะเข้าใจไหมฮะทองคำยังไงต้องมีนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเงินเนี่ยจะเป็นโลหะผสมจะมีทั้งทองแดง เนื้อทองแดงก็มีเนื้อ แก่ทองคำก็มีแก่หน้าก็มีเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้ชั่งเขาแค่แบบเออใส่ใส่ไปผสมไปนึกออกไหมเขาไม่ได้มาชั่งตวงเหมือนแบบมีตาชั่งเป็นขีดเป็นกำเข้าใจไหมฮะมันไม่ได้มาละเอียดขนาดนั้นนึกออกไหมแล้วพระแบบเนี้ยเคยไหมมีใครไม่แนะนำ เอฟ ซี ไหมเนี่ยพระแบบเนี้ยนึกออกไหมฮะเนี่ยเนี่ยคาบไขอย่างเงี้ยพระเก่าๆอย่างเงี้ยต้องเป็นสนิมเหล็กที่ไหนบ้างล่ะอายุ เป็นร้อยปีแล้วไม่ไม่ไปไม่เกิดสนิมอะลองคิดดูเองนึกออกไหมมันจะมาตึงมาคมตึงตึงคมคมชัดๆมันเป็นไปได้ยังไงนึกออกไหมฮะ อายุเป็นร้อยกว่าปีนะฮะพิจารณาเองนะครับจะเก็บเหล็กไว้เฉยก็แล้วแต่คุณคุณจะเลือกเอาคุณจะเลือกเก็บ องค์ที่มีพุทธคุณของหลวงพ่อเงินปลุกเสกหรือจะเลือกองค์ที่บรรดาโรงงานทำทำขึ้นหรือว่ากลุ่มปลอมขึ้นน่ะคุณก็พิจารณาเองนะฮะพิจารณาเองนะครับพิจารณาเองนะครับผมก็พูดตามหลักความเป็นจริงเพราะผมเป็นคนตรงไปตรงมาผมก็ไม่ไม่อยากโกหกตัวเองนะฮะคุณพิจารณาเองได้เลยคุณจะเล่น พระเก๊คุณก็เล่นตามเข้าไปถ้าหวังขายนะฮะคุณก็เล่นตามเข้าไปแต่เขาไม่ซื้อพวกคุณหรอกนะฮะเขารอหลอกขายคนอื่นผมพูดเสมอเลยนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ขายไม่ได้แล้วหนักใจฮะตอนนี้ ฮะตอนนี้ก็ขายไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันขายมันเป็นโลหะปลอมไงฮะโลหะใหม่ฮะคือโลหะใหม่เนี่ยกับโลหะเก่ามันจะไม่เหมือนกันนึกออกไหมฮะโลหะเก่าอ่ะมันเป็นโลหะผสมหลากหลายเพราะว่ามันยังสกัดไม่ดีสมัยร้อยกว่าปีที่แล้วสมัยหลวงพ่อเงินเนี่ยมันสกัดไม่ดีเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งนิกเกิลสังกะสีตะกั่วทองแดงทองคำเงินผสมมานึกออกไหมเพราะฉะนั้นพระหลวงพ่อเงินจะมีความหลากหลายนะความหลากหลายฟังดีๆเพราะฉะนั้นแต่ไอ้ที่เหลืองที่ทุกวันนี้ที่เหลืองอมเขียวเนี่ยมันพระเคมีแล้วสังเกตดูไหมพระที่เอามาไล่กันเนี่ยองค์ละแปดล้านสิบล้านอะไรของคุณเนี่ยสังเกตดูไหมครับตึงตึงคมคมเหลืองอมเขียวเท่านั้นเห็นไหมสังเกตดูไหมเหลืองอมเขียวเท่านั้นแต่เสือกบอกว่าถ้ามีทองคำเป็นของปลอมเลยเสือกเสือกมากเลยไม่ได้รู้หลักโลหะวิทยาเลยเสือกบอกนะฮะเออแล้วย้ำอีกนิดนึงนะฮะทองคำไม่เป็นสนิมนะฮะตำราเขาเขียนมาเนี่ยเขายังไม่ได้พิสูจน์ ความหมายที่ผมจะพูดคือ ทองคำมันไม่เป็นสนิมนะฮะทองคำไม่เป็นสนิมแต่สมัยโบราณร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนเข้ามาคุณไปหาข้อมูลดูมันมีตะกั่วหรือนิกเกิลปนปนขึ้นมาหรือว่าตะกั่วแล้วก็ดีบุกปนมานึกออกไหมโดยเฉพาะตะกั่วทำให้เกิดสนิมนึกออกไหมฮะสนิมแดงเนี่ยเกิดจากตะกั่วปนเปื้อนเข้ามานึกออกไหมฮะในโลหะเมื่อร้อยปีที่แล้วนะฮะเออให้เข้าใจกันนะครับนะอันนี้ผมถกกับ วิศวะ ที่จบเรื่องโลหะวิทยาโดยตรงเลยฮะทำบ่อน้ำมันในทะเลนะฮะผมผมก็เลยได้ความรู้จากเขาเพิ่มเติมมานะฮะต้องเข้าใจตรงนี้นิดนะฮะทองคำไม่เป็นสนิมนะครับย้ำนะฮะทองคำไม่เป็นสนิมคุณจะไปเชื่อในตำราแล้วแต่คุณแต่ผมถึงบอกว่าต้องพิสูจน์เชื่อในตำราต้องพิสูจน์เหมือนสมัยก่อนนะว่า โลกกลมโลกกลมอ่ะอ่า ปัจจุบันทำไมรู้ล่ะโลกเป็นยังไงอ่ะเมื่อโทษทีมาสมัยก่อนบอกโลกแบนโลกแบนปัจจุบันเป็นไงรู้เลยโลกกลมใช่ไหมเมื่อก่อนยังโลกแบนโลกแบนอยู่เลยไหมมันพิสูจน์ได้ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เหมือนกันการดูหลวงพ่อเงินเนี่ยมันจบด้วยหลักโลหะวิทยามันจบได้นึกออกไหม ไม่งั้นพวก เรียนธรณีหรือว่ากรมศิลป์เขาจะพิสูจน์ได้ไงดินเก่าดินใหม่นึกออกไหมเออความเก่าความเอ่อเอ่อยุคสำริดอย่างเงี้ยเขาจะพิสูจน์ได้ไงมันต้องรู้อยู่แล้วนึกออกไหมเขามีพิสูจน์อยู่เขามีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ตรวจสอบพิสูจน์ได้นึกออกไหมเนี่ยแล้วพระอย่างเงี้ยผมดีใจตอนนี้เริ่มออกมาแล้วเมื่อก่อนจะไม่มีเลยพระอย่างเงี้ยเหลืองอมเขียวเท่านั้นนึกออกไหมตึงๆลักษณะตึงคมอย่างเดียวแต่ตอนนี้เริ่มแล้วเนี่ยคนออกมาใช้ก็ดีคุณจะได้เจออย่างเงี้ยเป็นพระหลวงพ่อเงินแท้ๆที่ท่านปลุกเสกอันนี้เป็นยุคต้นนะฮะเห็นไหมฮะ โลหะเก่าแล้วอ่ะนึกออกไหมยังไงก็ต้องเป็นสนิมนะฮะนะครับต้องเข้าใจนะฮะยังไงก็ต้องเป็นสนิมนะฮะร้อยกว่าปีเหมือนคนอ่ะอายุร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย ไอ้ภูมิคุ้มกันในร่างกายมันจะเสื่อมนะฮะนะอันนี้ผมจะไม่เฉลยนะผมบอกไว้ก่อนนะผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ลักษณะพระส่งมาให้นะฮะ เอฟ ซี ทางบ้านส่งมาให้นะฮะเห็นไหมครับ สิบสี่นาทีแล้วนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเขาส่งมาให้ดูนะฮะเพื่อนๆพิจารณาเอานะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยในคลิปที่สาม อี พี ที่สามนะฮะเห็นไหมฮะ ลายตามมุ้งแบบเนี้ย นะฮะแท้หรือปลอมคุณพิจารณาไปก่อนนะครับ ถ้าแท้ถ้าแท้ก็บอกพิมพ์แท้ ถ้าเก๊ก็พิมพ์เก๊มาหนึ่งกับสองผมก็ลืมแล้วผมพูดไว้นะฮะ A A A และ B นะฮะหรือว่าบอกเลยฮะเก๊หรือแท้ก็ว่ามาเลย นะฮะ เข้ามาคอมเมนต์มามาลองสายตาด้วยกันนะฮะมาลองสายตาด้วยกันนะฮะ นะมาเรียนรู้มาฝึกฝึกเรียนรู้ด้วยกันนะครับโอเคนะวันนี้นะครับประมาณนี้นะครับ คือนะครับวันนี้ประมาณนี้นะผมย้ำเสมอนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่า อ่าจะจะจะเฉลยให้คลิปที่สามนะฮะผมพูดเสมอนะฮะพระอายุร้อยกว่าปีนะฮะ ต้องมีคราบไขมีความเป็นสนิมนะฮะนะฮะต้องมีคราบไขเป็นสนิมอายุร้อยกว่าปีนะฮะความบอบช้ำความแห้งหดของโลหะยังไงก็ต้องมีนะฮะไม่ใช่พระใหม่นะฮะพระใหม่โลหะใหม่แต่ยังไงก็ก็ยังไม่มีนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยพระอายุร้อยกว่าปียังไงต้องมีนะฮะเห็นไหมฮะ จะมาโทนเดียวกันเลยความแห้งหดรัดตัวเห็นไหมความเป็นคราบไขเป็นไขเป็นสนิมเห็นไหมเพราะมันมีความชื้นไง เราจับไปในมือเราชื้นเห็นไหมพอเราชื้นก็มันก็เกิดไงอับอับก็เป็นสนิมนึกออกไหมฮะเพราะว่าอะไรเพราะมันมีเหงื่อในตัวเราเนี่ยฮะเห็นไหมเหงื่อในตัวเราเนี่ยมันเข้าไปแล้วก็ถึงวางไว้มันเกิดความร้อนอบร้อนชื้นสามฤดูนึกออกไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมจะมีไขเกิดขึ้นนะฮะบางครั้งไขอาจจะเกิดจากมูลงัวที่ฟอกทาหนาเนี่ยนึกออกไหมพอทิ้งไว้นานๆปุ๊บมันก็มาเป็นไขได้นึกออกไหมฮะเกิดขึ้นมาเนี่ยพระอายุร้อยกว่าปีอย่างเงี้ยจะเป็นไขนึกออกไหมผมดีใจอย่างทุกวันนี้ว่าเออหลวงพ่อเงินเริ่มเริ่มกลับมาแล้วคนเริ่มเอาพระลักษณะอย่างเงี้ยมาออกมาให้เช่าแล้วนึกออกไหมฮะ ผมบอกไงผมก็ดีใจแค่ตรงนี้อย่างน้อยเราได้ทำองค์ปู่กลับบ้านด้วยกันนึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้ยุคต้นทั้งหมดเลยนะฮะนี่ยุคต้นทั้งหมดเห็นไหมฮะ เนี่ยยุคต้นทั้งหมดแต่นี้จะเป็นสนิมอะไรเนี่ยอยู่ที่ว่าโลหะข้างในผสมเป็นโลหะชนิดไหนนะฮะสนิมก็จะฟ้องออกมาแตกต่างกันนึกออกไหมฮะเนี่ยแต่เนื้อโลหะความซับซ้อนโลหะเนี่ยตามหลักโลหะวิทยาจะเหมือนกันเห็นไหมฮะ แห้งเหี่ยวแห้งด้านแห้งหดเห็นไหมฮะเนี่ยดินชินผงต้องเหมือนกันนึกออกไหมฮะเนี่ย ไอ้ที่เขาเป็นไข่เกิดจากความอบร้อนชื้นเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยดีใจตรงนี้ที่ว่าได้ออกมาแล้วนึกออกไหมฮะพระแท้ๆเริ่มออกมาแล้ว ไม่ใช่เน้นตึงเน้นคมอย่างเดียวแล้วอย่างนี้ที่น้องก็ทำรอยตะไบเห็นไหมเนี่ยรอยตะไบอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยหลบเลยเห็นไหมเนี่ยรอยตะไบเก๊อย่างเงี้ยนะฮะหลบเลย อันนี้ไม่ใช่รอยตะไบอันนี้เป็นเขาเรียกเอ่อเครื่องปั่นหินเจียเรียกหินเจียถ้าเจออย่างเงี้ยหนีเลยนะฮะ เพื่อนเจออย่างเงี้ยหนีเลยนะฮะหนีหนีเลยถ้าเจออย่างเงี้ยหนีไปเลยนะฮะเนี่ยเจอแบบเนี้ยหนีเลยนะฮะเนี่ยจะดูเก่าไงก็ช่างนะเนี่ย เนี่ย แต่หินเจียใหม่เห็นไหมเห็นหินเจียเมื่อกี้นะใช้เป็นหินเจียเจียวนะไม่ใช่รอยตะไบนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยทำมาทำผิวนะฮะทำผิว ฟอกฟอกครีมครีมคาร์บอนนะฮะแล้วก็ทำผิวไฟนะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยพยายามจะทำไขแต่ไขมันคนละอย่างเห็นไหมเห็นไหมฮะอันนี้มันแขไข นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยหินเจียนะครับ เมื่อเช้าผมลองทดสอบลองหินเจียเหมือนกันเห็นไหมฮะนี่ผมไปทดสอบมา ทดสอบมาเดี๋ยวให้ดูนะฮะทดสอบมาใหม่ๆเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวสั่นไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหินเจียใหม่ผมเพิ่งไปเจียมาเมื่อเช้าจะลองดูเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับหินเจียใหม่ เนี่ย รอยหินเจียเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะหินเจียเดี๋ยวนะจะหาแค่แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะหาเอาอีกสักนิดนึง จะได้เข้าใจพอดีว่า เดี๋ยวให้น้องบอกให้น้องถ่ายแคบๆไหมหน่อยมันจะแสงมันแรงไปนิดนึงเห็นไหมฮะเนี่ยลักษณะหินเจียใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าเจอลักษณะหินเจียอย่างเงี้ยวางได้เลยฮะเนี่ยหินเจียใหม่เห็นไหมฮะ พอดีน้อง อธิบายเรื่องหินเจียเมื่อเช้าที่บอกว่าถ้าเจออย่างเงี้ยวางเลยได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยลักษณะหินเนี่ยหินอย่างเงี้ยเป็นหินเจียไม่ใช่รอยตะไบนะฮะไม่ใช่รอยตะไบวางได้เลยนะครับ อืมเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย หินเจียมีลักษณะหลายหลายหลายแบบนะฮะแบบทีแบบแบบทางก็มีนะฮะแบบคล้ายๆฝนรับมีดก็มีนะฮะเนี่ยเจออย่างเงี้ยวางได้เลยนะฮะ เนี่ย เพื่อนๆวางได้เลยไม่ใช่รอยตะไบนะฮะถ้ารอยตะไบจะอีกแบบนึงนึกออกไหมฮะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมเป็นร่อง เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเป็นจะเป็นโลหะใหม่นะฮะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมโลหะยังไม่ถึง โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะวันนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ